สวัสดีครับ ผมเอ็มพระรามแปดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสมเด็จองค์ปฐมทั้ง 3 รุ่นกันนะครับ รุ่นที่ 1 จัดสร้างในวันที่ 16 พฤษภา 2535 หลวงพ่อได้จัดสร้างทั้งหมด 30,000 องค์ แต่ทางโรงงานได้จัดส่งเพียงแค่ 3,000 องค์เศษนะครับ ใต้ฐานมีอุดกิ่งตัวนะ เล่นหากันอยู่ที่ 120,000 บาทถึง 175,000 บาท รุ่น 2 จัดสร้างในวันที่ 3 กรกฎาคม 2535 จัดสร้างทั้งหมด 16,480 องค์ จัดเป็นเนื้อทองคำ 80 องค์ จัดเป็นเนื้อเงิน 2,000 องค์ และจัดเป็นเนื้อทองชุบ 14,400 องค์ เล่นหากันอยู่ที่ 25,000 บาทถึง 35,000 บาท รุ่น 3 พุทธาภิเษกวันที่ 9 ตุลาคม 2535 ใต้ฐานอุดกิ่งตัวนะ มีทั้งนะเล็กนะใหญ่ มะอะอุ ใต้ฐานตัน ใต้ฐานเจาะกลวง เล่นหากันอยู่ที่ 6,500 บาทถึง 10,000 บาท
คิดจะปล่อยพระคิดถึงเอ็มพระรามแปดนะครับ แอดมาได้ที่ @m88 ตัว อย่าลืมใส่แอดนะครับ